แน่นอนนี่คือสคริปต์ความยาว 550 คำสำหรับวิดีโอรีวิว Nissan Fuga ปี 2026 เป็นภาษาไทย Nissan Fuga ปี 2026 กลับมาอีกครั้ง พร้อมดีไซน์ที่ทันสมัย และความหรูหราระดับพรีเมียมรถซีดานหรูขนาดใหญ่รุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถยนต์หรูจากญี่ปุ่นโดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่เฉียบคมเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่น และกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ ให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมไฟ daylight เพิ่มความปลอดภัย และสไตล์ในทุกการขับขี่ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และมั่นคงในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของ Fuga 2026 มาพร้อมความหรูหรา และเทคโนโลยี ล้ำสมัยเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบอุ่นเบาะและระบบระบายอากาศระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพจาก Bose ให้เสียงกระหึ่มรอบคันระบบแอร์แยกอุณหภูมิแบบ Dual Zone และไฟตกแต่ง ภายในแบบ Ambient Light สร้างบรรยากาศหรูหราในทุกการเดินทางพื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานแบบผู้บริหาร ด้านสมรรถนะ Nissan Fuga ปี 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 ขนาด 3.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 300 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับจูนใหม่ ให้ตอบสนองได้ดีขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายแบบให้เลือกตามสไตล์ผู้ขับระบบขับเคลื่อนล้อหลังหรือเลือกเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อในบางรุ่นเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพ ถนนและยังมีระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive ที่ช่วยปรับความนุ่มนวลตามสภาพถนน Fuga 2026 ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยระดับสูงเช่น ระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยยอดอัตโนมัติ และกล้องมองภาพรอบคัน 360 องศาทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบช่วยขับในทางด่วน ProPILOT Assist ที่พัฒนาให้ฉลาดขึ้น การขับขี่ Nissan Fuga ปี 2026 ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่มั่นคงการเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีมาก เหมาะกับผู้ที่มองหารถซีดานหรูที่มีทั้งความสะดวกสบายสมรรถนะ และเทคโนโลยีแบบครบครัน Fuga ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความหรูหราในแบบญี่ปุ่น ได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในด้านดีไซน์ และวิศวกรรม สำหรับใครที่ชื่นชอบรถญี่ปุ่นสไตล์หรูหรา Nissan Fuga 2026 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ในตลาดรถปีนี้ทั้งการออกแบบที่ลงตัวเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความคุ้มค่าที่คุณจะได้รับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง Auto Craze เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ รุ่นใหม่ๆ และอัปเดตเทรนด์รถจากทั่วโลกก่อนใคร